สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวแม่ลูกกับบ่าวตึงครับมื้อนี้ครับ งัวสดแห้งครับพี่น้องโคมนี้ครับ แม่ท้ายสูง135ครับ เพิ่นเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ อันนี้ลูกสาวครับ วัย5-6 เดือนครับตัวนี้ครับ แม่ขึ้นแล้วสองรอบแล้วครับพี่น้องครับ แต่บ่ทันได้ผสมครับ รอบที่สองขึ้นได้ว่างอาทิตย์หนึ่งครับพี่น้องครับ เพิ่นก็บ่ทันได้ผสมอีกครับ เพราะว่าเพิ่นจะขายครับพี่น้องครับ ให้พี่น้อง ไปเลือกสมเอาครับพี่น้องครับ มักพันธุ์ใดพอใดใส่เอาเลยครับพี่น้องครับ อีกประมาณ10-20 มื้อครับ เพิ่นจะขึ้นอีกรอบครับ เพราะว่าลูกเพิ่นก็ใหญ่แล้วครับ ไว้6-7 เดือนได้ครับลูกครับ งัวเพิ่นบ่ค่อยได้หัวซาครับงัวปล่อยครับพี่น้องครับงัวขึ้นกะ บ่ได้สมครับพี่น้องครับ งัวเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับโอ้สดแห้งครับแม่นี่ครับ แม่ใส่ใหญ่ๆครับพี่น้องครับถ่ายสูง135ครับแม่ครับ ลำโตดีเลี่ยมโตดีครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ นมสีเต้าทั้งแม่ทั้งลูกครับ น่าสนใจครับโคมนี้ครับ48,000ครับบ่าวตึงเปิดไว้ครับ ไก่ไก่โทรมาได้ครับพี่น้องครับ บริการจัดส่งถึงที่ครับบ่าวตึงครับบ่มีปัญหาครับ โอ้แต่ลูกสาวก็สิ20,000แล้วครับพี่น้องครับ ใหญ่ครับงัวครับหนาเลี้ยงครับโคมนี้ครับ งัวเชื่องๆนะครับเด้องัวเชื่องๆครับโคมนี้ครับ เบิ่งเงาหางลูกสาวมันครับโอ้ยครับโคนหางใหญ่ๆนะครับ เพศสีดำโคนหางใหญ่ๆครับ แม่เพิ่งได้ลูกตัวแรกครับพี่น้องครับ ถ่ายสูง135ครับแม่ครับ โอ้ลูกสาวหนาแห้งครับ ต่างเงี้ยๆเลยครับ ง้อเป็นตะเลี่ยงครับ หน้าขาติดโบสครับ จีบเล็บขอเท่างามครับ ลูกสาวครับวัย6-7 เดือนครับ เพราะว่าแม่เพิ่นขึ้นสองรอบแล้วครับ บ่ทันได้ทับครับ ใครสนใจครับพี่น้องครับ โคมนี่ครับ48,000ครับ ไก่ไก่ บ่าวตึงจัดส่งให้ได้ครับงัวลูกแรกครับพี่น้องครับงัวสดแห้งครับ จมูกสีดำครับขีบหูสีดำครับ เขาธรรมชาติครับพี่น้องครับ เล็บหน้าเล็บหลังครับ งามครับบ่มีปัญหาครับ น้ำล่างดีครับ โคนหางสีดำครับ เพศสีดำครับ เงาหางใหญ่ๆครับแม่ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับถ้าสนใจครับ โทรมาได้ครับพี่น้องครับ 48,000 ครับพี่น้อง ไก่โทรมาเลยครับ โอ้ยงัวลูกเล็กครับพี่น้องครับ ลูกสาวครับลูกสาวครับสุดยอดครับลูกสาวครับ หนังหนาอ่างไงครับลูกสาวครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับ 48,000 ครับโคมนี่ครับน่าสนใจครับ งัวสดๆเลยครับนาเลี้ยงครับโคมนี่ครับ งัวลูกแรกครับ หนังหนาอ่างลึกครับแม่ลูกโคมนี่ครับ ว่านิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องครับ อยู่ไกลอยู่ไกลครับเห็ดขอกไม้ครับว่าท่านมีงัวครับ ติดต่อซื้องัวกับบ่าวตึงได้เลยครับโคมนี่ครับ 48,000 ครับบ่าวตึงจัดส่งให้ครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับอีกหนึ่งโคมครับมือนี้มีมาฝากพี่น้องครับ นมแม่ซีเต่าครับนมสดๆเลยครับนมแม่ครับ บ่มีติงครับนมแม่ครับ งัวเชื่องครับนิสัยดีครับ จับได้บายได้ครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับพอส่งได้บ่าวตึงก็จัดส่งให้ทันทีเลยครับ บ่มีปัญหาครับเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวครับพี่น้องครับซื้องัวกับบ่าวตึงครับ บ่ได้มัดจำยากครับตกลงบอกซื้อที่อยู่บ้านมาเลยครับ บ่าวตึงส่งหอดหม่องหอดคอกเลยครับ อ้าวบ่แม่นสิขึ้นอีกแล้วบ่ครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นขึ้นได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับรอบที่สองครับ ลูกประมาณ5 เดือน6 เดือนได้แล้วครับลูกครับประมาณนี้ครับ อุ้ยเงาหางใหญ่ๆครับลูกครับตันซ่อนครับ ใครสนใจโทรมาเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม